วิธีเช็คความเร็วแรมและประเภทของแรมใน Windows 10 และ Windows 11 ให้ทำตามนี้ คลิกขวาที่ปุ่ม Start เลือกคลิกที่ Task Manager ที่หน้าต่าง Task Manager คลิกที่แท็บ Performance เลือกคลิกที่ Memory จากข้อมูลที่เห็น Speed คือความเร็วของแรมที่ติดตั้งในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้อยู่ที่ 1,600 เมกะเฮิรตซ์ Slot Used คือสล็อตแรมหรือช่องเสียบแรมมี 2 ช่อง วางเมาส์ค้างไว้บริเวณผลการแสดง Slot Used จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆ จากข้อมูลที่เห็นจะหมายถึงสล็อตช่อง 1 และช่อง 2 ใส่แรมขนาด 4 GB ความเร็ว 1,600 เมกะเฮิรตซ์ และตัวเลขมุมบนสุดทางขวามือ จะแสดงขนาดและประเภทของแรมที่ติดตั้งภายในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก ในที่นี้คือมีแรมขนาด 8 GB เป็นแบบ DDR3 ในกรณีที่ไม่มีการระบุหรือแสดงประเภทของแรม เราสามารถพิมพ์คำสั่งใน Command Prompt เพื่อหาประเภทของแรมได้เช่นกัน ด้วยการคลิกขวาที่ปุ่ม Start เลือกคลิกที่ Run ที่หน้าต่าง Run พิมพ์ cmd กดปุ่มโอเค ที่หน้าต่าง Command Prompt พิมพ์คำสั่ง หรือ Copy คำสั่งนี้จาก Description ด้านล่าง จากนั้นกดปุ่ม Enter ดูที่ memorytype ในที่นี้คือเลข 24 หมายถึงแรมที่ใช้เป็นแบบ DDR3 หากเป็นเลข 0 หมายถึงแรมที่ใช้เป็นแบบ DDR4 หากเป็นเลข 21 หมายถึงแรมที่ใช้เป็นแบบ DDR2